ใกล้จะเสร็จแล้วจ้าทุกคนนี่เมื่อเราหลบขอบมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เราเย็บหลบขอบมาค่ะ ก็เอาผ้าที่เราแบบวางเนี่ยเป็นโค้งๆอ่ะนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงบนเขาจะเล็กช่วงล่างเขาจะใหญ่ เพราะฉะนั้นผ้าที่เราทำขอบก็เลยต้องโค้งๆนะคะ ตามที่ดูงานอ้อยมานะคะทีนี้เมื่อเราเย็บติดแล้วใช่ไหมแล้วก็มาเย็บล้มตะเข็บมาทางฝั่งสาบเนี่ยนะคะสาบเอวเนี่ยนะหลังจากนั้นเราก็รีดพับไปค่ะ เมื่อเรากดสาบพลิกแล้วนะเวลาเรารีดอ่ะเขาจะลงไปง่ายๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นผ้าที่อยู่ด้านในอ่ะเขาจะไม่ปิ้นขึ้นมาที่ด้านโชว์นั่นเองนะคะเนี่ยเขาก็จะไม่ปิ้นขึ้นมานะคะเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็วัดค่ะ วัดจากเนี่ยลงมานิ้วครึ่งหรือนิ้วหนึ่งกระเบียดค่ะ แล้วผ้าที่เป็นผ้าที่เราหลบเนี่ยเป็นผ้าฝ้าย เพราะฉะนั้นเขามีความยืดหยุ่นสูง ก็เลยจะพับง่ายนะคะ อ้อยก็เลยเอานิ้วครึ่ง แต่ไม่ควรเกินนิ้วครึ่งนะคะ เพราะยิ่งใหญ่อ่ะมันเหมือนกับว่าตรงเนี้ยเราจะเย็บยากขึ้นค่ะเอา